คาริสเวเปอร์ คาสบังกาพอนแองกา ปาป้าล่าไปนะ สองชุดขายของดีกว่า เฮ้ย มีแต่ปัญหา คือบางครั้งเราบริการเนี่ยเราบริการ เป็นผู้รับบริการเป็นเงี้ยตลอดเลยอะไรไหม สายขาดมันทำให้สัญญาณขาดหายมาไม่ครบ ไอ้นี่ที่สถานีมีปัญหาเนี่ยไม่ใช่เพราะสถานีนะคะ บริษัทที่เราไปเช่าสัญญาณเน็ตเขาคือบริษัทล็อกสเล่เนี่ยไปเช่าสัญญาณมา มีปัญหาบ่อยมากเลย สาม บี บี นี่ให้ตายสิ ตีก็เลย จิงปิงจางปางแจงแปงจงปง ล่มเยอะล่มเป็นระบบเลยระบบใหญ่ล่มเลยเดี๋ยวกินข้าวดีกว่า นะคะ Action วันนี้เราใส่หูฟังสีแดงก็ดีนะ เพราะว่าใส่สีแดงหูฟังสีแดง เสียบงี้เหรอ?